Lubaid, sharks are predators. Early uh, in the sea, the dope pole didn't have any shark. They at the beach, mm -hmm. it lives at deep water. As we, as we go in the boat in deep water, you will see some kind of pink. It will surprise the hunting. And you are killing lobster. And you <coughs> are killing lobster. Do you know that the shark has many teeth? What is this? Hammerhead shark baby, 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 shark chomp chomp baby, baby, shark baby, shark baby, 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 dit บบี้ชักมามีชักดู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 มามีชักดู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 ไูหูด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 ูยูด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 ยดดูดยดดูดูยาดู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 ดดูดูด แย่งน้องวางวางวางไอวาวางค่ะพี่เหรองัห้พี่ก็เลยอยากมาอีกโอ้หให้น้องดเลยเหรออ่ะเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันน้องพี่ลงมาเล่นข้างล่างไหมามามต้องขับเล่นไปก่อนเปบปบิช่าเบบี้ช่าเป๊ปบิช่าไหนอ่ะตพี่คิดว่าน้องจะเล่นบอลสตอร์ดี้ได้หรอใช่ Sharks are predators. already uh, in the sea. The deep pool didn't have any shark. Oh, really? It's too cold for the shark to live in. The shark lives be the, the beach where we go to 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 holiday at the beach. Mm -hmm. It lives at deep water as we as we go in the boat in deep water you will see some kind of thing that is a shark oh really yes it's that you, except you will see a shark at the, at the lake, at the boat don't get too close it's so close oh. um. if you see a thing you have to be careful right if you see a film don't get don't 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 surprise it won't surprise anyone t w o t t a r i d of t e m o n t i n g King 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 s h a r k เป็น Predator but only ชาร์ค hmm. s h a r k เ a ็น Predator can ี่กินอิน Just like บาวัน Just like บาวัน Just like เวิล Just like whale. Like whale. Yes Just like เวิล If you see If you see in the water the whale the whale be eating by the shark just <c oughs> like a surprise, s r p r i s e n t อันยายกินอะไรกิน lobster เหรออันยายกิน lobster Do you know that t h e shark has many teeth? ถ้าเราโดนกินเราเราต้องไม่โดนเราเราเราต้อไม่โดนเราต้อไม่ออกมาจากปากเขาไม่ได้หรอกเราทำไมอ่ะ Why? โดตัดเป็นชิ้นก่อนเลยตัดเป็นชิ้นก่อนไปเรียนอะไรเนี่ยที่โรงเรียนอะฮะไปเรียนเรื่องปลาฉลามเหรอไม่รู้ปลาฉลามไม่รู้ข้างในตัวปลาฉลามข้างนอกปลาตัวฉลาม โอเคอ่ะเก็บไหมช่วยกันเก็บหน่อยเก็บให้พี่หน่อยให้น้องให้น้องวางไว้ให้หน่อยเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยแกออกมาโอเคโอเคให้เดี๋ยวพี่ค่อยเทออกมาเทออกมาใช่อุ๊ย What is this? ให้ม่เห็ดฉับมาฉลามขอนโอเคโอ้โหหมดเลยนะเป็น specialist จริงจริงเกรดวาฉับ The predator of the sea m o t powerful But not great white shark a r the predator of the sea k i l l e r w h a l e r of the predator of the sea A baby shark baby shark never ever again But r e d white shark is the q u อันนี้เรียกว่าตัวอะไรลูกเพนกวินเมื่อไหแล้วเพนกวินล่ะ Predator 2 o b u they t are so great of jumping into the diving Oh อะไรหนูจะเอาอะไรคะเอาชาร์กเอาแชร์ได้ไหมอ่ะเพราะมีชาร์กตัวนี้ให้มันมันมันคือปลาลงมาให่มันพูดสิฉันรับตัวนี้ไหมโอ้แชร์ด้วยโอเก็บอ่าเก็บหมดเลยอ่ะเอาตัวนี้ด้วยไหมเลขคะ ดีชาส์เพรติเอร์จะดูกระตูนอะไรสัอย่างหนึ่งไหมกับชาร์คส์อา้าชาร์คส์เพรตเตอร์พ่ <an> อไปก่อนเรานั่งตรงเกี้นั้นสมมุติว่านี่คือเรือชาร์คส์เพรตเตอร์เป็นออนีชาส์ What's that? เราชัก The Predator แต่อนี้ just shot วุ่นวายอะไอย่างนี้ลกโอ้โหสพ่อครับนานม,มาก่อนแล้วพี่อยู่บนเรือแล้วมันมีฉลามว่าอยู่ตรงน,นีน้น้องพีเรต้องพีอะนี้น้องพี่อยู่บนเรือเหรอครับใช่แต่น้องพี่โตกว่าฉลามเยอะเลยนะอย่างนี้เขาก็ทำลารน้องพีไปได้หรอคนะใช่ไหมแต่ทไมายังกัดนิวน้องพี่ได้อยู่นะดูสิเื ปมามะกว้างปากมะกว้างกว่านี้ป้อเนาะพี่อโอ้โหเจ่งจริงป้อป้อจะสีอันยาเขาเก็บให้หมูเคี่ยงหมดแล้วนะ อยากขึ้นไปบนเรือกับพี่ไหมอันยาอันยาติการ์อันทำไมอันยไม่ดูอะไรยูพี่ไมามาแล้วพ่อถ้าเราถ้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 าเรามองจากใต้น้ำเราจะเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งฉากที่คือมาปั๊บก็คือเอาแบกสิลูกแบกอีด้วยแบกฉากโอ้

ชับช็อช็อเทเลชับปช็ปบบีช็อดีดีดีเขาดีว้เดเขาาพี่เขเพะว่าเดกพี่เ <re ็ไม่คือไปทีแล้วใครรู้บ้างว่าฉลามมีอะไรใ่ตัวบ้างเขากินอะไรเข้าไปหรอเขเียร์สอนว่าฉลามมีอะไรใ่ตัวบ้าง ไหนไหนน้องพีนเล่าเล่าเรื่องช้างแบบที่เล่าให้พ่อพ่อฟังสีเมื่อกี้พ่พ่อรู้ไหมว่าว่าแต่คนโดนฉลาดกินเขาเขาจะไม่วิ่งออกมาจะปาะเพราะว่าใกล้ข่้นช้แขกขาโดนยับงับงับขาดไปหมดก่อน ที่ทีอยู่ไหนเนี่ยเขาอยู่น<อ>ิ้อนดูดูสิดูข้างในเดูโอเคลูกพอเห็นแล้วมันสูงไหมแีแ่ท้วพี่ <c oughs> ไปทำกันบ้านไป อ,อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้พ่อให้อันนี้พ่อให้อันนี้ baby shark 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 baby shark

พ่ออยากเป็หนูโชว์ของไม่หยุดเลยอ่ะพ่ออยากจะหยุดถ่ายแล้วไหวไหมล่ะวะว้าฮาว i <laughs> do